กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลนะครับผม
ครับผม
เอาเมื่อนี้เรามาอยู่กับพ่อคุยพ่อไก่เนาะครับ
ครับ
เอาคุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอาไม่เลยเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ
มาอีกแล้วครับในวันที่ ยี่สิบสามติ
ครับ
ยี่สิบสามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อี พี ที่เจ็ดสิบสี่
อี พี ที่เจ็ดสิบสี่เนาะครับเนาะ
ปล่อยเฝ้าจักหน่อยได้อเมื่อนี้แหละมาอีกแล้วพี่น้อง
<laughs> นั่นพี่น้องเบิ้งทั้งหลังก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
เอาขอบคุณ เอฟ ซี ก่อนเด้อ
ครับผม
แม่ทอง เอาแม่ทองสองตัวเนาะ
ครับผม
เอาแม่ทองคุณแม่สาเด้อ
ครับ
แม่สามาเอาแม่ทองไปสองตัว
อืมครับผม
แล้วก็แม่เผือกอีกลูกไข่หมูขาวไปอีก
ครับผม
เป็นเสื้อสามได้ห้าหัวใจเลย
ครับผมก็คืออีแม่อ่าทางสารคามเนาะครับเนาะ
แม่น
อ่าเพิ่นก็ปิดไปทั้งสามตัวพี่น้องครับซื้อสามได้ห้าเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าก็ขอบคุณหลายๆเด้ออีแม่อ่า
แล้วก็ไออีกผู้หนึ่ง
ครับผม
ไออีพอดิดเด้ออำเภอหน้ากลางจังหวัดหนองบัวลำพู
ครับ
เอาพอยังไกลจัดส่งให้เรียบร้อยเบิดสุโตแล้ว
ครับผม
เอาให้คำคำคำคุณคุณ
ครับผม
เอาเงินแสนเข้าบ้านเอาเงินล้านเข้าเฮือนพระเจ้าสุผู้สุคนเด้อ
ครับผมเอาคลิปนี้อาจสิบ่ได้เว้ายาวเด้อพี่น้องเด้อก็คือทั้งหลังเพิ่นมืดมาเบิดแล้วพี่น้องครับ
เอา เอาเมื่อนี้ไม่นำเสนอสองรายการอ้ออ้อ
อ่า ครับผมมื้อนี้มีอยู่สองรายการเนาะครับเนาะ
สาวกับบ่าว
พี่น้องครับ เอาเบิ่งรายการที่หนึ่งเลยพ่อ
เอาแม่นี่ความสูงเพิ่นร้อยสามสิบห้าบวกลบ
ร้อยสามสิบสามพ่อ
เออร้อยสามสิบสามบวกลบเด้อ
อ่าหนึ่งร้อยสามสิบสามบวกลบครับผม
เพิ่นเป็นลูกฟ้าประท่าน
แม่นพี่น้องครับเป็นลูกสาวของพ่อฟ้าประทาน
ได้กับมูแล้วคอยบัดนี่
พูดนะพี่น้องครับ ป้าดโต
ฟ้าประท่าน
อ่าลูกสาวของพ่อฟ้าประทานอายุเพิ่นเท่าใดพ่อ
ปีหนึ่ง
อืมอายุหนึ่งปีเด้อพี่น้องเด้อ
ซ้ำกันกับบัก
อ่า
ผู้รอผู้ละ
ครับผมอายุหนึ่งปีเป็นลูกสาวของพ่อฟ้าประทานเนาะครับเนาะสูงหนึ่งร้อย
ได้กับมูแล้วคอยได้กับมูแล้ว
หนึ่งร้อยสามสิบสามบวกลบ
แม่นเปิดไว้สี่สิบเจ็ดคะแนน
แม่ ครับสี่หมื่นเจ็ดพันบาทเด้อพี่น้องเด้อ
สมหายากเอามาเบิ่งอัตลักษณ์กล้วยไทย
พี่น้องเอ้ยแม่เพิ่นนี่สูงหลายปานใดพ่อ
สูงร้อยห้าสิบเอ็ดพุ่น
ครับผมเกิดจากแม่ร้อยห้าสิบเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยคอย
เบิ่งพี่น้องครับเบิ่งอ่องข้อพี่น้องครับเบิ่งอัตลักษณ์พี่น้อง
เบิ่งพุ่น
พูดนะ
เอาหนับพวก
เจ๋พี่น้องเบิ่งช่วงเบิ่งท่ายืนพี่น้องครับ เพราะว่าคุ้ยเพิ่นเพิ่งจับมาใหม่เนาะพ่อเนาะ
แมนแมน
อ่าเพิ่นอาจสิบ่ทันได้เก่งเสือกปานใดพี่น้องครับ
โอ้ยฝ่าประทัน
เนี่ยเอาผู้ใดได้ไปก็ไปฝึกแน่พี่น้องครับ
นี่ละตัวตัวที่สาม ที่คอยมาเปิด
อืม ครับผม
เอามาเบิ่งอัตลักษณ์กล้วยไทยเอามา
นี่พี่น้องครับเบิ่งกับหน้าตาเลยพี่น้องครับ
เอาตาแต้ม
ตาแต้ม
แก้มเจ้ากระจ้ำ
ตาแต้มแก้มจ้ำอัตลักษณ์ชัดเจนมากพี่น้องครับเป็นควายน้อยที่อัตลักษณ์ชัดเจนพี่น้องเบิ่งช่วง
เบิดบรรยัติ ข้อข้อสามอ่องได้พี่น้อง
เนี่ยพี่น้องเบิ่งครับผมกด เบิ่งท่วงท่ายืนพี่น้องครับเนี่ยเบิ่งลำตัวพี่น้องครับอันนี้เดี๋ยว
เปิดไว้สี่สิบเจ็ดคะแนนได้พี่น้องเด้อ
ครับผมสี่หมื่นเจ็ดพันบาทพี่น้องครับอ่าผู้ใดที่กำลังมองหาพันธุกรรมของพ่อฟ้าประทานเนาะครับเนาะ
แมน แมน
อ่าอนาคตนี่คือควายยักษ์พี่น้องครับเนี่ยเบิ่งช่วงหน้าตาพี่น้อง
เบิ่งเล็บเนี่ยแหละพี่น้องเล็บม่อนปันเอาเอา
เนี่ยเบิ่งหน้าตาพี่น้องครับเป็นควายที่หน้าตางามพี่น้องครับเขานี่กลมบล็อกเลยพี่น้องครับ
สวยๆขนาด
คุณนะโอ
โอ้งามงามงามพี่น้อง
้ยพี่น้องครับเบิ้งอ่องข้อพี่น้องครับเนี่ยหูขาวครับผมเนี่ย
ฝนถัดมาล่ากัน เบิ้ง
โอ้เผาใหญ่ๆพี่น้อง
สาม สามเลยหนึ่งสองสาม
อืม เนี่ยพี่น้องครับเบิ้งอ่องข้อพี่น้องครับ
อืมอัตลักษณ์
เนี่ยที่สำคัญคือเล็บเนาะพ่อเนาะ
เล็บม่นปัน
อ่านี่เล็บนี่งามพี่น้องครับเนี่ยบ่ได้ตบบ่ได้แต่งนะพี่น้องเด้อเป็นกีบเล็บธรรมชาติเนาะครับ
มาเบิ้งหน้าคอกเลยพี่น้องเอ
เนี่ย อืม้เนี่ยเป็นควายที่ลำตัวยาวพี่น้องครับท่ายดีเนาะพ่อเนาะ
ย หางก็ดี
เนี่ยพี่น้องครับพูดนะ
งามเพิ่นงามตัว
โอ้งามเพิ่นงามโตอีกแล้วพี่น้องครับ
นี่ละตัวที่สามที่คอยเปิดฟ้าประท่าน
เดี๋ยว อืมเดี๋ยวสิว่าย่องเนาะพ่อเนาะ
แม่แม่
เนี่ยพี่น้องครับผมโอ้ยอนาคตนี่คือผู้ใดเลี้ยงดีๆไปเป็นสายประกวดได้เด้อพี่น้องเด้อ
ร้อยห้าสิบขึ้นแค่
อ่า ครับผมพ่อเบิ้งเบิ้งช่วงท้ายเพิ่นไหมเนี่ยพ่อ
ปานแม่พุ่นละ เอาบ่ได้แก่ใจเบิ่งอีก
อ่าขวัญดีเด้อพี่น้องเด้อขวัญดีครับผมขวัญหาบเงินหาบทองมีตกสวงพี่น้องครับคุณน่ะเบิ้งท้ายหางพี่น้องครับคุณ
ใช่
โอ
เอาเบิ่ง
้ยพี่น้องเอ้ยคุณน่ะ
เบิ่ง
เงาหางนี่ใหญ่พี่น้องครับ
โอ้
อ่าเงาหางใหญ่หางหลายเป็นพัวใหญ่พี่น้อง
งามงามพี่น้องกล้วยหน้าขวดเฮา
คุณน่ะ อืม
เอาล่ะมามาคันกำลังที่เป็นเสียก
นี่ก็คือเฮาอยากให้พี่น้องมาเบิ่งตัวจริงเนาะพ่อเนาะอ่าเน้นมาชมตัวจริงพี่น้องครับมาจับมาบ่ายเบิ่ง
แม่นแม่น จุงเบิงพัดเบิงแข้งขาดูกไง
อ่า
เอาพันธุกรรมดีเลยล่ะ
คือพี่น้องครับเป็นกล้วย แข้งขาใหญ่แห้งพี่น้องครับ
กล้วยตัว
คุณนะ
เฮ้ย
คุณ
เฮ้ย
คุณแม่พี่น้องครับเบิ่งเอาพี่น้องคุณนะป้าโถ
เอาควายแม่นี่ความสูงร้อยสามสิบสามบวกลบเด้อเป็นลูกสาวฟ้าประท่านมีใบมีหลอดครบ
ครับผม
เอาเปิดคะแนนไปสี่สิบเจ็ดคะแนนเด้อ
ครับผมสี่หมื่นเจ็ดพันบาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาเปิดแล้วครับเนาะ
แม่น
อ่าลูกสาวของพ่อฟ้าประทานครับผมอายุหนึ่งปีครับผมส่วนสูงหนึ่งร้อยสามสิบสามบวกลบ
อ่าที่ละ แม่นแม่น ครับ
อ่านี่แหละพี่น้องครับผู้ใดที่กำลังมองหาครับผมอนาคตแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งพี่น้องครับคุณอ่ะ
ตอนนี้พ่อพาไปประกวด ว้า โอเคไม่ใช่สอนอยู่หรอกพี่น้องเอา
อ่า ครับผมเอาเพิ่งกับตัวต่อไปครับผมเอาครับผมมาพบกับตัวที่สองเนาะครับ
ครับ ครับ
ครับพ่อตัวที่สองนี่สถานะเพิ่นเป็นจังไดครับผม
เอาควายตัวนี้เด้อฟันน้ำนมเป็นควายตัวผู้เด้อ
โอ้พี่น้องครับเป็นตัวผู้เนาะครับเนาะ
สูงร้อยสามสิบห้าบวกลบเด้อ
ครับผมสูงหนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกลบ
อายุหนึ่งปี
อายุหนึ่งปีครับผม
แมนเป็น
เนี่ยเป็นลูกผู้ใดพ่อ
เป็นลูกไส้นิ่นมั่งก่อน
โอ้เป็นลูกตัวผู้เนาะเป็นลูกไส้ของพ่อนินมังกรครับผม
บางคนอาจสิบ่รู้ข่อยเลยเอาใบมาให้หมู่เจ้าเบิ่ง
อืม ครับผมพี่น้อง
นี่ล่ะใบเกิดเพิ่น
เกษตรกรลางคนเพิ่นบ่ฮู้จักเนาะพ่อนินมังกรนี่แม่นผู้ใดพี่น้องครับ
นิ่นมั่นก่อนกับพ่อเพิ่นกับลุงเพชรพู้นแล้ว
อืมนี่ก็คือตัวนี้ก็คือเป็นหลานของลุงเพชรเด้อพี่น้องเด้อ
แมน แม่แม่บัวงาม
ครับผม
เออเพิ่นอยู่
พี่น้องเอ้ย
อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานี
ครับผม
พู้นแล้วนี่มังกรนี่
อ่า
เนี่ย
พี่น้องเกษตรกรลางคนนี่เพิ่นบ่ฮู้จักเนาะว่าพ่อนินมังกรนี่เพิ่นเป็นโตจังได
หลาน หลานลุงเพชรคักๆเลยล่ะนี่
อ่า นี่แหละพี่น้องครับป้าพี่น้องเอ้ยคุณ
อ่า
เนี่ย
เอาเปิดไว้สามสิบเก้าคะแนน
อายุ อายุเท่าไหร่ครับพ่อ
หนึ่งปีซ้ำกันครับตัวแม่น่ะ
นี่พี่น้องครับอายุหนึ่งปีสูงหนึ่งร้อย
นี่ละนิ่นมังกร
ร้อยสามสิบห้าบวกลบนะพ่อเนาะ
หลานลุงเพชรมีเสียมีสาย
ครับผมนี่แหละพี่น้องครับ
ข่อยญาติหมู่เจ้าบางคนก็อาจสิบ่รู้จักข่อยก็เลยเอามาเบิ่งให้หมู่เจ้าเบิ่งเด้อ
ครับก็เลยเอามาถือเนาะเทิงย่านฝนตกพี่น้องครับ
แม่เอา
อ่าแต่ว่าลูกฟ้าประทานนี่เขาก็มีคือกันเด้อพี่น้องเด้ออ่าก็เลย
มีมีพระประธานหมู่เจ้าก็สิรู้จักอยู่
อ่าพี่น้องเกษตรกรอาจสิรู้จักหลายครับผม
มามาเบิ่งอัตลักษณ์มา
แม่เพื่อนนี่สูงหลายปานใดพ่อ
ตัวนี้แม่เพิ่นสูงร้อยห้าสิบสามเลยดินี่กล้วยตัว
ป้าดพี่น้องครับ
มาเบิ่งเขาเนี่ยแหละพี่น้อง้
โอ ยอ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ย
เขาส่งเสียบัดนี่
เนี่ย นี่ก็คือร้านลุงเพชรเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยร้านลุงเพชรครับผมเนี่ย
ร้านลุง โอ้ย
เมืองหนาเขาพี่น้องเขานี่เปิดกว้างเขาใหญ่เนาะพ่อเนาะว่าเป็นซ้ำท่อนแขนเนาะพี่ละพี่น้องครับ
ของไงของ ของไงพี่น้องเอ้ย
เนี่ย โอ
เมื่อเบิ่ง้
ยพี่น้องเอ้ย
เบิ่งแต่ว่าบาทนี่
ครับ เนี่ย
อ่าแต่ว่าบาทนี่เบิ่งเนี่ย
ไอ โอ้นี่พี่น้องครับนี่หูเพิ่นมีห้อยไอ้ ถือ
ห้อยขาดตะน้อย
อืมถือน้ำผักจับตะหน่อยเด้อพี่น้องเด้ออย่าให้พี่น้องเบิ่งครับผม
แมน เออเบิ่งเบิ่งให้มันแจบใจ
อ่านี่พี่น้องครับ นี่ก็คือห้อยเพิ่นของมาตะหน่อยก็
เออ แต่ว่าบ่ส่งผลทอพันธุกรรม
อันนี้ ครับผมบ่ได้ส่งผลต่อพันธุกรรมเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย
บ่ บ่แม่นออก
พี่น้องเบิ่งครับผมคุณอ่ะ
บ่แม่นออกลูกมาแล้วเพิ่นสิเป็นหูคือพ่อบ่แม่น
อืม
เออเพราะว่าหูเพิ่นนี่ตาน้อยนี่เพิ่นคลองน้ำบักจับ
ครับผม ครับ
อืมเจ้าของเพิ่นว่าก็สิแม่นความเล่า
เนี่ย ครับผม
แต่ว่าตามพันธุกรรมก็สิทำเป็นเป็นพ่อพันธุ์ในคอกเข้าเป็นไว้จับสัตว์ก็บ่มีปัญหา
ครับผมนี่ก็คือเฮา เลี้ยงเอาลูกเพิ่นเอาพี่น้องครับ
อืม ไอ้เรียกกับลูก
อ่า นี่ก็คือเพิ่นเป็นมาแต่น้อยเนาะเฮาก็บ่รู้ว่ามันเป็นย้อนหยังอ่า
เปิดไว้สามสิบเก้าคะแนนพี่น้อง
ครับผม สามหมื่นเก้าพัน
เอา
บาทพี่น้องครับ
หาควายไปจับสัตว์มีพันธุกรรมดีๆเด้อพี่น้อง
พี่น้อง เบิ่งครับผมอัตลักษณ์นี่พ่อบัดนี้
โอ้ยตาแต้มนั่น
เนี่ย โอ้อยากให้พี่น้องมาเห็นตัวจริงครับ
แก้มเจ้ากระจ้ำล่ะเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เนี่ยนานๆที่เนาะพ่อเนาะเฮาสิมีตัวผู้มาเปิดแบ่งพี่น้องเด้อครับ
แม่น ขันบ่มีขันบ่งามอีหลีกับบ่อยากมาเปิดละพี่น้องเอ้ย
อ่า เนี่ยพี่น้องครับ นานๆที่สิมีเขามาพี่น้องครับพ่อถอยขาหลังจักหน่อยนะครับ
มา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 ถอยถอยมาถอยทางมามา
อืมอายุขึ้นหน่อยนึงครับผมมานี่เนี่ยพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งท่าอยู่ครับ
ซื้อซื้อเพิ่นบัดนี้พอนี่มังกรซื้อเจ้าของเก่าเพิ่นว่าบักแก้วมังกรนี่นี่ว่าซั่นเพิ่น
อืมตัวลูกเพิ่นลูกไส้นี่คือว่าชื่อว่าแก้วมังกร
แม่น
อ่า เป็นลูกของพ่อนินมังกร
แม่น
ป้าดพี่น้อง
เพิ่นเป็นหลานชายของลุงเพชร
เนี่ยพี่น้องครับเบิ่ง
เสื้อสายดีได้อพี่น้องเด้อ
อืม เนี่ยพี่น้องครับ
อืม งามงามพี่น้องรอ
ถ่ายมะนาวตัดพี่น้องครับเพราะว่าควายอุทัยทางอุทัยเพิ่นสิมาเรื่องโครงสร้างก่อนเนาะพ่อเนาะ
โค้งสร้างได้เลย
อ่าสิมาเรื่องโครงสร้างเรื่องกระดูกพี่น้องครับไข่ดีเด้อพี่น้องเด้อไข่ตรงกันเป๊ะเลยพี่น้องครับ
อืม โอ้ยเอาเบิ้งเบิ้ง
เนี่ยป้าดถ่ายนี่ม่นพี่น้องครับถ่ายม่น
เปิดไว้สามสิบเก้าคะแนน เอาไปจับสัตว์หนึ่งเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ไว้ในคอกกับบ่ผิดหวังเลยคุ้ยแม่นี่
อืม ครับ ครับผมเนี่ย
เออโอ้ยไอ้บักนี่
ป้าดตัวพี่น้องเอ้ยพูดอะ ผู้ใดที่กำลังมองหาเด้อพี่น้องเด้อพันธุกรรม อ่า ของพ่อลุงเพชรเนาะครับเนาะ
แมน
อ่านี่ก็คือเป็นหลานครับผมเป็นหลานของพ่อลุงเพชรอ่า
เป็นหลานไม่ใส่เลยล่ะ
ครับผมเจ้าแก้วมังกร
<laughs> แก้วมังกรเป็นลูก เป็นลูกดินมังกร
ครับผม
เป็นหลานของลุงเพชรแม่บัวงาม
ครับผมเอาพ่อทวนอีกจักรอบครับ
เอาคุ้ยผู้ตัวนี้เด้อเพิ่นเป็นลูกชายของนินมังกรเด้อ
ครับผม
เพิ่นเป็นหลานของลุงเพชร
ครับ
ความสูงเพิ่นร้อยสามสิบห้าบวกลบ
ครับผม
เออเปิดไว้สามสิบเก้าคะแนนเด้อพี่น้อง
ครับผมสามหมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อ
แมนแมนแมน
อ่าพันธุกรรมของพ่อลุงเพชรครับผมสีสันเพิ่นก็อาจสีบ่ปานใดเนาะพ่อเนาะ
แมนแมน
อ่าก็คือควายนี่เป็นสีดอกเหล้าเหลืองนี่พี่น้องครับดอกเหล้างามแล้วพี่น้อง อ่าแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นสิบ่มีแดดจักหน่อยครับเอ้ย
เอา เอาขอบคุณทุกการติดตามเด้อพี่น้องฟ้าห้องไล่มุงข่อยแล้ว เอาขอบคุณผู้ ไอ้มาปิดหน้าคอกไอ้แม่ท้องสาเนาะเอาสามโตไปซื้อสามได้ห้าแล้วก็อีพอดิดอยู่หน้ากลาง
ครับผม ครับ ครับผม
หนองบัวลำพู
ครับ
เอาขอบคุณทุกการติดตามครับเอา
ครับผม